อะไรสิ่งที่มึงพูดเนี่ยเป็นความจริงหมดเลยเนาะ ต้องนำกล่อง แล้วก็ไปที่แถวๆที่เราปูที่นอนเหรอ โอเคครับ โอ้โหเต็มเต็ม ชุดแดจะกึมเหรอครับ โอ้ยหัวของกู แล้วกูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย เออ นั่นน่ะสิ ฉันต้องหากล้องของฉันได้เลย เฮ้ย กล้องของกู โอเคครับ โอ้ยกับดิดด้วย เก็บดิดด้วย ต้องใช้กับกล้อง มีกระดาษ มึงไม่ควรมาที่นี่นะเนี่ย โอเคครับ เก็บไปด้วย <laughs> เป็นที่ระลึกเหรอ มีใครบางคนตีหัวของกู แล้วก็เอาเทียนของฉันไปด้วยอ่ะ เราจำเป็นจะต้องพยายามที่จะเปิดไฟในตึกนี้เหรอ ความพยายามมันก็แน่นหนาเกินไปนะ เฮ้ย มีคนทำเพลง ใช่ไหม ผมหมูฝาดปะวะ เฮ้ยจริง ฮะ ได้ยินไหม ใครมาทำเพลงอะไรแบบนี้ อุ้ย เสียงดังยังอะ ดูแลใจไม่ดีเลยนะ แต่ตัวอะไรตาย อุ้ย โฮลี่ชิสเลย ฉันจำเป็นต้องแบบดูรอบๆห้องนี้เหรอ สำรวจห้องนี้นะครับผม โอเคครับ มีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าคนยุคหิน อันนี้น่าจะทำอะไรได้ปะ มันไม่ทำงานอะต้องการฟิลเหรอ อันนี้คือสัตว์อะไรก็ไม่รู้นะครับผม ตัวใหญ่มากเลย อันนี้มีกระดาษด้วย ผอ.ในแคมป์ยูนอตมาเรียนะครับผม เหมือนก็บอกอยู่ดีนะครับว่าเป็นคนที่ take care เกี่ยวกับเด็กๆ แล้วก็สร้างพวกสถานที่ รับเลี้ยงเด็กใช่ไหม1ถึง19 1944ถึง1950 เหมือนเธอจะเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆเลยครับผม โอเค คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเหมือนแบบมอบหมายให้เธอดูแลแล้วแหละ ก็คือเชื่อใจว่างั้นไอ้เหี้ยนี่มันมีประเด็นอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมชอบซื้อของแบบนี้มาให้เด็กจังเลยอันนี้อะไร เป็นจี้หรือเปล่าห้อยคออะไรประมาณนี้ ต้องมีรูปภาพอยู่ข้างในอะไรอย่างงี้ปะแต่เปิดไม่ได้ครับ มีรูปภาพ ฮะ เหมือนเจอของมีประโยชน์แล้วครับ รูปภาพพวกนี้คือผมไม่รู้ว่ามันสื่ออะไรนะ ฉันจะนำกล่องนี้ไปกับฉัน มันอาจจะมีอะไรผิดปกติตอนคืนอ๋ออะไรอย่างเงี้ยเหรอ โอเคครับ นี่ดูได้ไหม เขาบอกให้เอากล่องไปด้วย ดูนี่ไปได้ไหมเอ่ย ว่าเจอกระดาษ โคตรยาวไอ้สัสวันหนึ่งผู้หญิงคนนั้นกลับมาที่แคมป์ เธอนำมันไปทุกที่ แล้วก็นอนกับมันด้วยนะ เหมือนเป็นของเล่นปะแล้วเหมือนพวกเพื่อนๆเนี่ย อ๋อเยาะเย้ย พวกเยาะเย้ยเธอก็เยาะเย้ยว่าเหมือนชอบอยู่กับตุ๊กตากระต่ายนะครับผมเป็นของเล่นกระต่าย เป็นพวกเด็กน้อยอะไรประมาณนั้น เหมือนเป็นเรื่องตลกนะผมทำเป็นเรื่องตลกอะไรอย่างนี้ แล้วทีเนี้ยเหมือนผอ.หรือเปล่า ก็ยังบอกให้เธอ อ๋อ หมายถึงว่าเอาตุ๊กตาเนี่ยไปเก็บในตู้เสื้อผ้า จะได้ไม่ถูกล้ออีกอะไรอย่างงี้ปะแต่ผู้หญิงก็ฟังนะก็เลยวางไว้ในตู้เสื้อผ้าตู้ล็อกเกอร์ของเธอปะแล้วก็ในค่ำคืนนั้นน่ะมันมีชีวิตเหรออย่าบอกนะตุ๊กตาไอ้กระต่ายเฮียนั่นน่ะเราต้องเก็บอันนี้ไปด้วยไหมไม่ต้องเก็บใช่ไหมโอเค ไอ้ตุ๊กตากระต่ายมันเป็นเรื่องเล่าเหรอเรื่องเล่าที่ทำให้ขนลุกเป็นตำนานหรืออะไรหรือเปล่ามีของอะไรไปได้ไหมอ๋อเราต้องเอากล่องไปด้วยเขาบอกว่าตอนคืนอาจจะผิดปกติอะไรสิ่งที่มึงพูดนี่เป็นความจริงหมดเลยเนาะ ต้องนำกล่อง แล้วก็ไปที่แถวๆ ที่เราปูที่นอนเหรอ โอเคครับ โอ้โหเต็มเต็ม ชุดแดจะกึมเหรอครับเฮียอย่างในชุดแดจะกึมเลยสัตว์ อันนี้ไม่เด็กแล้วนะ ไอ้เฮียแล้วตัวละครแม่งไม่พูดเฮียอะไรเลย ไว้ไหน โอเค ไม่เด็กนะเมื่อกี้มันเป็นผู้ใหญ่อะเหมือนเป็นเด็กที่โตกว่าหรือไม่ก็ผู้ใหญ่แล้วอะถ้าเด็กมันต้องตัวเล็กเหมือนตอนแรกดิ เนี่ยฟิล เอาท่านี้เราก็เปิดไฟได้แล้วอะอันนี้ต้องทำอะไรไหมอะไม่ต้องหรอ โอเคไม่ทำอะไรก็ไม่ทำอะไร แล้วเราเปิดไฟตรงไหนไอ้เครื่องนั้นปะ อาจจะต้องมาเปิดในสวิตช์นี้ครับ โอ้โห วิทยุเปิด จริงๆวิทยุไม่ควรจะมาเปิดนะเนี่ยมันน่าจะพังไปแล้ว ปิดซะ ไม่ต้องเปิด จริงๆไฟแบบนี้แม่งไม่สว่างเลยเนี่ยบ้าบอจริงๆเลย โอ้ยนั่นจะมาอีกไหมอันนี้กระดาษอะไร ฉันกลัวเหมือนอ่านไปแล้วนะชื่อแอนนาไงตอนนี้ไฟก็เปิดแล้วเนาะ ฉันต้องนอนแล้วอะเดี๋ยวมันจะมืดแล้วฮะแล้วมึงไม่นอนตอนกลางคืนนะมึงต้องเป็นคนยังไงวะ อ่ะนอนอ๋อนี่ต้องกดย่อต่ำด้วย จะนอนไหมหรือไม่นอน ถ้าบอกไม่นอนมึงก็ต้องบอกว่านอนอ่ะกูนอน